สวัสดีครับผม 88 Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่นนะครับวันนี้ผมจะมาให้ดูเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรอกไฟฟ้า SHIMANO 3000 H นะครับรูปทรงดีไซน์ นะ สาย PE นะครับยังใหม่ๆอยู่นะเต็ม spool เลยตัวนี้มันจะมีสายไฟมาให้2เส้นแล้วก็มีหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นรูไว้สำหรับยึดบนเรือเอาไว้ดูนะครับไว้ดูไว้ตั้งค่าช่วยมันไม่ใช่ เป็นโซน่านะปลั๊กสำหรับหน้าจออย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กของรอกแล้วก็หน้าจอพื้นที่ใช้งานนะครับมันก็จะมีแยกมาให้2ขั้วเดี๋ยวผมขอแกะนี่นะครับอันนี้ที่คีบแบตนะครับแล้วก็มันก็จะแยกออกมาเป็น2เส้นนะครับ2เส้น2หัวแบบนี้นี่นะครับ2เส้น2หัวหัวหนึ่งเข้ากับจอนะครับเข้าจอตัวนี้ แล้วก็อีกหัวหนึ่งนะครับหัวนี้มาเข้ากับรอก จากนั้นชุดนี้ไปคีบที่แบตเตอรี่นี่นะครับมันก็จะมีไฟโชว์หน้าจอติดแบบนี้แล้วก็ตัวนี้ต้องกดเปิดมี on off นะครับเปิดมาแล้วเห็นไหมนี่นะครับ มันเอาไว้สำหรับตั้งค่าเห็นไหมครับนี่พวกนี้ มันเอาไว้สำหรับตั้งค่าช่วย นะครับ ตั้งค่าแต่ทีนี้ประเด็นคือ มันเป็นภาษาญี่ปุ่น นะแล้วมันเปลี่ยนภาษาไม่ได้นั่นแหละครับปัญหาของไอ้เจ้าจอรุ่นนี้นะครับก็มันใช้งานได้สำหรับภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวแล้วก็มาดูที่ตัวรอกกันดีกว่านะครับก็ไว้ตั้งค่าเพิ่มนะครับก็ต้องค่อยๆใช้แปลแล้วก็จดเอานะครับแปลในโทรศัพท์ก็ได้แล้วก็จดเอาหรือจำเอาก็ได้นะครับว่ามันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย มาดูที่ตัวรอกนะครับตัวรอกมันจะเนี่ยเป็นเลเวลแบบนี้นะครับ เปิดก็ทำงานเลยนะครับเห็นไหมตัวนี้12เนี่ยขึ้นเรื่อยๆนะครับ13 14แล้วก็หน้าจอเห็นไหมครับ มองเห็นเดี๋ยวผมดูก่อน หน้าจอก็ทำงานเรื่อยๆนะ ขอปิดมอเตอร์ก่อน นี่นะครับ เห็นไหมตัวเลขนะครับ ตัวที่รอกขึ้นเท่าไหร่หน้าจอก็ขึ้นเหมือนกันเท่านั้นนะครับผมมันก็ทำงานเหมือนกันเท่านั้นสีเหลืองไว้ reset นะครับกดค้าง แล้วมันก็จะกลับเป็น00เหมือนเดิมนะครับตัวนี้มีตำหนิอยู่แค่ว่าตรงนี้นะครับพวกนี้ SHIMANO เนี่ยครับตัวเตะมันจะเป็นพลาสติกนะครับมันชอบหักนะเวลาเราเปิดหน้ารอกนะครับปกติสับแขนมันต้องเตะนะครับเนี่ยสับแขนปั๊บมันก็ต้องเตะอัตโนมัติแต่ทีเนี้ยตัวเตะมันหักเพราะมันเป็นพลาสติกรุ่นนี้ผมเจอมาหลายตัวแล้วนะที่ตัวเตะมันชอบหักเพราะฉะนั้นการใช้งานก็เวลาเราเปิดเราต้องมาดันเองนะครับเปิดแล้วเราก็ต้องมาดันเองนะเพราะมันไม่เตะให้เรานะครับเราก็ต้องมาดันเองนะครับแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นเบรกปกติระบบไฟปกติมาดูกัน 16.9 เมตรนะครับ 16.9 เมตร นะครับ ตัวเกียร์ทำงาน นะฮะ ระบบตัดเองนะครับที่5 เมตรนะครับผมตัดเอง นะครับแล้วก็ ใส่อีกรอบหนึ่ง นะครับหยุดเองเหมือนกันรอกใช้งานได้ปกตินะครับหมุน ก็โอเคนะครับไม่ลื่นมากเท่าไหร่ก็คือรอกใช้งานได้ปกติหน้าจอก็ใช้งานได้แต่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นแค่นั้นเองนะครับผมเคยไปถามที่ร้านที่ตอนที่ไปซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วเขาก็ตั้งค่าไม่ได้จริงๆตั้งค่าให้ไม่เป็นน่าจะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นแหละจากที่คิดดูก็คงมีแต่ภาษาญี่ปุ่นเขาก็ตั้งค่าให้ไม่เป็นเหมือนกันก็ต้องลองไปเล่นดูมันมาแพ็คอย่างนี้แล้วนะครับผมก็ไม่อยากแยกถ้าแยกก็รอกก็จะไม่ได้สายไฟไปนะครับก็คิดรอกที่ 6,000 นะครับถ้าแยกนะครับแต่ถ้าจะเอารวมเลยก็ทั้งรอกทั้งจอก็คิดไปที่ 7,900 เพิ่มอีก 1,900 นะครับค่าจอค่าสายลองพิจารณาดูก่อนนะครับมันใช้งานได้ถ้าแต่รอกก็ 6,000 นะครับไม่รวมสายไฟนะครับจอผมก็คงเอาตั้งโชว์ไว้ในร้านนะถ้าไม่เอาจอไปด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับหรือสนใจก็ทักเข้ามาคุยกัน inbox มาในเพจแล้วก็มาลองมาคุยกันดูลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ